หรือเขาเรียกมะพร้าวไฟนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมา ตัดเอากาบออกแล้วก็เอายอดออกนะครับ เพื่อเราจะได้สร้างยอดใหม่ นะครับ แล้วก็ ตัดสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ การ ตัดทด ยอดนะเพื่อสร้างลำต้นใหม่ของบอนไซ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ คลิปนี้ก็ยังคงอยู่ที่บอนไซมะพร้าวอีกเช่นเคยนะครับ ก็ ช่วงนี้นะไม่ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ ก็อยู่แต่บ้านนะครับ ก็มีเวลาว่างก็ทำบอนไซมะพร้าวนะครับ ที่เพาะเลี้ยงไว้นะครับ ก็วันนี้จะมาดูต้นส้มต้นนี้นะครับ เป็นมะเป็นมะพร้าวไฟนะครับ เป็นมะพร้าวไฟก็ ทีนี้ตอนแรกเนี่ยที่เพาะตอนแรกนะก็ทิ้ง เขายาวเกินไปนะครับ สูงรีดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา ตัด เอา กาบ เอาทางเขาออกนะครับ เพื่อทด ยอดนะครับ แล้วก็จะสร้างลำต้นใหม่นะครับ เพื่อให้มันแคะแกน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการ ตัดกาบแล้วก็ทดยอดกันนะครับ โอเคครับ ไปชมกันเลยครับครับ วันนี้ก็ เพาะเลี้ยงได้ประมาณเจ็ดเดือนนะครับนะ ก็ เป็นมะพร้าวส้มเนาะ มะพร้าวส้มหรือเขาเรียกมะพร้าวไฟนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมา ตัดเอากาบออกแล้วก็เอายอดออกนะครับ เพื่อเราจะได้สร้างยอดใหม่ โอเคครับ ไปเริ่มเลย ครับแรกเราก็ตัดออก ทีละชั้นเนาะ ไล่ตั้งแต่ ข้างล่างลงไป เอาออกทีละกาบนะครับ ออกทีละกาบ อ่า เราจะค่อยๆไล่ออกไปทีละกาบ เราจะไม่ ตัดสั้นเกินไปนะครับ ถ้าสั้นเกินไปเนี่ย โอกาส เขาจะแตกยอดมาใหม่เนี่ย ยากนะครับ เราจะเอาไว้สักจากเนี่ยประมาณ นิ้วถึงสองนิ้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น กาบนี้นะครับกาบนี้ นะครับ แล้วก็ ตัดถุงขึ้นมาหน่อยนะครับ นะครับ ต่อไปเราก็ ตัดยอดเขาออกเลยนะครับ เราจะไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เราจะไว้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวรอเรารอสัก ประมาณสองอาทิตย์นะอาทิตย์สองอาทิตย์ มันก็จะแตก ยอดขึ้นมาใหม่นะ แล้วเราก็มา กรีดตกแต่งใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ จากโคนต้นขึ้นมา ประมาณสองนิ้วนะครับ สองนิ้ว เราจะไว้ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็จะต้องหา ถุงพลาสติกนะครับ มาคลุมไว้นะครับ เพราะว่าที่บ้านผมมันมีมันมีมดนะครับ มีมดมีแมลงเยอะนะครับ แต่เป็นถุงพลาสติกที่เจาะรูนะครับ ถ้าไม่เจาะรูเนี่ยจะทำให้ยอดเขาเน่า อ่า โอเค เดี๋ยวจะใช้ถุงพลาสติกนะครับครอบไว้ ผมก็จะใช้ถุงพลาสติก เจาะรูนะครับ เจาะรู เจาะรูที่ก้นนะครับ ก้นข้างๆนะครับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้นะครับ หรือถ้าใครมีตะข่ายเขียวก็ใช้ตะข่ายเขียวก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหนังยาง ใส่ ใส่ที่ หนังยางใส่ที่ปากถุงอย่างนี้นะครับ แบบนี้เพื่อเราจะได้ครอบได้นะ แล้วก็ดึงครอบ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อรอสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ มันก็จะแตกยอดใหม่ออกมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่ผมได้ เขียงมาก่อนหน้านั้นนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขียง ตัดยอดเขาได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ สองอาทิตย์แล้ว เขาก็จะมียอดใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะมียอดใหม่ขึ้นมา มีสองอาทิตย์นะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับให้มันแตกเป็นใบออกมาแล้วเราก็มาตกแต่งอีกทีหนึ่งนะครับตกแต่งพวก กาบพวกพวกนี้นะครับแล้วก็กรีดยอดนะเปิดยอดใหม่ สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ ตัดทด ยอดนะเพื่อสร้างลำต้นใหม่ของบอนไซมะพร้าวนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับเพื่อจะได้ทำคลิปต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ